สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มีสินค้ามาแนะนำนะครับเป็นรีโมทสำหรับ TikTok นะครับผมภายในกล่องเขาก็จะมีสายชาร์จแถมให้มาด้วยนะครับเป็นแบบนี้นะครับสำหรับรีโมทก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสามารถเสียบสายชาร์จแล้วก็ชาร์จแบตเตอรี่ได้ด้วยนะครับเป็นรีโมทบลูทูธนะครับวิธีใช้งานเลื่อนสวิตช์เปิดกันเลยนะครับเพื่อนๆจะเห็นจะมีไฟกระพริบอยู่ตรงนี้นะครับไม่รู้เห็นไหมฮะ มันเล็กเหลือเกินโอเคเห็นอยู่นะครับหลังจากนั้นเพื่อนๆก็เปิดบลูทูธนะครับทำการเชื่อมต่อให้เรียบร้อยนะมันจะชื่อว่า บี แอล อี นะครับเสร็จแล้วเราก็ทำการจับคู่ให้มันได้เลยนะครับหลังจากที่จับคู่เรียบร้อยแล้วเราก็มาเริ่มการใช้งานกันได้เลยนะครับวิธีการใช้งานก็แสนจะง่ายดายนะครับเพราะมีไม่กี่ปุ่มนะฮะปุ่มแรกกันก่อนเลยปุ่มตรงกลางนะครับจะเป็นตัวเล่นแล้วก็ตัวหยุดนะครับแต่จริงๆตรงนี้มันเป็นรูปหัวใจนะฮะแต่ว่าพอผมกดเข้าไปก็กลายเป็นตัวเล่นกับตัวหยุดนั่นเองนะครับ play กับ stop นะฮะตอนแรกผมเข้าใจว่าเป็นการกดหัวใจนะครับให้คลิปที่เราดูนะครับอ่าอันนี้ผมเข้าใจผิดไม่เป็นไรนะครับเริ่มกันใหม่นะแล้วปุ่มถัดมานั่นก็คือปุ่มด้านบนนะครับกดขึ้นบนนะครับจะลากคลิปที่อยู่ด้านบนนะครับลงมาจากด้านล่างนั่นเองนะครับหมายถึงเราเลื่อนย้อนกลับไปดูคลิปที่อยู่ด้านบนนะครับถ้าจะดูด้านล่างก็กดที่ปุ่มด้านล่างนะครับมันจะสไลด์ลากจากด้านล่างขึ้นบนเหมือนเราสไลด์หน้าจอนั่นเองนะครับแล้วกดหนึ่งทีก็สไลด์หนึ่งทีนั่นเองนะครับก็จะเป็นคลิปถัดไปเรื่อยๆนั่นเองซึ่งเราไม่ต้องไปแตะหน้าจอนะครับผมเพื่อนๆก็ใช้แบบนี้นะครับในการเลื่อนคลิปไปเรื่อยๆได้นั่นเองนะครับในส่วนถัดมานั่นก็คือ
การใช้งานนะครับ ถ้าเรากดหัวใจนะครับ ปึ๊บ หัวใจมันจะเป็นหยุดนะฮะตรงหัวใจนะ เล่นแล้วก็หยุด ส่วนถ้าเราขึ้นเลื่อนด้านบนนะฮะกดเลื่อนด้านบน เลื่อน ไม่ได้ด้านบนลงมานะ ถ้าเพื่อนต้องการเลื่อนขึ้นนะครับก็กดด้านล่างตรงนี้นะ ด้านล่าง เห็นไหม เลื่อนได้เลย ถ้าเพื่อนต้องการที่จะเลื่อนไปทาง ถ้าเพื่อนต้องการจะเลื่อนไปทางขวานะครับกดด้านนี้นะ
ปุ่มด้านขวานะครับปุ่มด้านขวานั่นก็คือการเข้าไปดูหน้าโปรไฟล์ของคลิปที่เราต้องการจะดูนะครับส่วนปุ่มซ้ายก็คือการปลด
มันก็จะไปที่หน้าโปรไฟล์นะครับ ถ้าเพื่อนต้องการที่จะเลื่อนแท็บก็กดตรงนี้นะ
กดย้อนกลับนั่นเองนะครับกดเพื่อจะย้อนกลับนะครับโอเคนะครับอันนี้คือหน้าต่างหลักๆที่ใช้อยู่นั่นเองนะครับส่วนปุ่มรูปกล้องที่อยู่ด้านล่างนะครับลองกดดูแล้วนะครับมันไม่กดบันทึกให้นะครับก็เลยไม่นำก็เลยไม่ได้นำมาเสนอให้เพื่อนๆได้ดูนะครับแต่ว่ามันสามารถใช้กับกล้องโทรศัพท์มือถือปกติได้นะครับพอผมเชื่อมต่อแล้วก็กดกล้องนะครับกล้องมันก็จะถ่ายรูปและถ่ายวิดีโอโดยอัตโนมัติตามที่เรากดนั่นเองนะครับผมก็เลยไปเปิดดูที่ร้านที่เราซื้อมานั่นเองนะครับปรากฏว่ามันสามารถใช้ได้กับ
ปึ๊บ จะเลื่อนแท็บ เราจะเลื่อนจากด้านล่างขึ้นบนนะกดปึ๊บ เลื่อนไป ก็ได้นะครับ กดลงล่างล่างขึ้นบน ใจปึ๊บ หัวใจเป็นหยุดนะ
iOS สิบห้าจุดสี่จุดหนึ่ง นั่นเองนะครับแต่ที่ผมมารีวิวนั้นมันเป็นโทรศัพท์ Android นั่นเองนะครับถึงว่าสิมันใช้งานด้วยกันได้ไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่จริงๆแล้วมันก็สามารถใช้ได้กับโทรศัพท์ Android ได้ด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับเพื่อนๆ ส่วนถ้าเพื่อนๆสนใจเนี่ยมีลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนะครับสามารถไปสั่งซื้อกันได้เนาะถ้าเกิดอยากจะให้คุณภาพที่ดีกว่านี้
มันจะลากไปทางขวาเห็นไหม เหมือนเราใช้เมาส์เชื่อมต่อนะ กดด้านบน มันจะลากจากบนลงมา
แนะนำให้ราคาที่อัปเกรดหรือว่าแพงกว่านี้เพื่อนๆท่านใดนะครับที่ชอบดู TikTok เป็นเวลานานๆนะครับนี่เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยที่มีที่มาแนะนำนะครับเป็นสินค้าแนะนำนะครับผมว่าเพื่อนๆน่าจะชื่นชอบคลิปนี้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ถ้าถูกใจอย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะมีสินค้าอะไรมารีวิวกันอีกเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาติดตามดูกันก็แล้วกันนะครับผมมี
กดด้านล่าง วิธีการใช้งาน กดด้านล่างนี้นะครับเพื่อนเห็นไหมลงล่างนะ เลื่อน
playlist เกี่ยวกับสินค้าที่รีวิวนะครับอยู่ในช่องนะครับเพื่อนๆอยากดูรีวิวอื่นๆเนี่ยสามารถเข้าไปดูใน playlist ในช่องนี้กันได้เลยครับ